ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ วันนี้อยู่กับช่องฟุกเอฟนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเสื้อเรดไรท์นะครับผมความจริงผมก็ได้นานแล้วนะ แต่ผมก็เพิ่งมารีวิวนะครับ นะเพื่อจะได้แบบสม่ำเสมอระหว่างคลิปด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผมว่าชุดนี้มันจะหล่อเท่ขนาดไหนไปครับ Let's go โอเคครับ เข้าสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนเนาะ เฮ้ย อยู่หลังคอนเทนเนอร์ อะไรหุ่นนะ ว้าว โอเค เฮ้ย จะเข้าใกล้เหรอ โอเค <laughs> ล่วง เพื่อพูดอะไรนะเมื่อกี้จริงจังกับเกมอยู่ โอเคครับเข้าสู่เกมที่สองครับ เหมือนเมื่อกี้เพื่อจะให้ผมชุบนะ แต่ชุบไม่ได้ติดศัตรูอยู่ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่าครับผม เผื่อจะมีตัว นั่นก็แปลว่าศัตรูต้องมาด้วยดิ เฮ้ย ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวเรารอให้เพื่อนล่อไป โอเครอให้เพื่อนล่อไป เดี๋ยวเราค่อยสวน โอเค ตั้มตั้มตั้มล่วง เฮ้ย ตายวะ ซ้ำเลยหวงคิว โอเค ได้คิวแล้ว หลบได้ก็ได้คิวฟรีคิว โอเค เดี๋ยวชาร์จเลยดีกว่า โอเคเพื่อสังหารไปได้แล้ว รู้สึกว่าตานี้เหมือนจะจบไวด้วยนะ เพราะเหมือนรู้สึกว่าไม่มีอะไรให้ยิงเลยอะ่ะ คือผมแบบลาเพื่อนอย่างเดียวฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวชุดกัน ชุดเรดไรท์นะฮะ ก็ ไม่มีความสวย <laughs> สั้นๆเลยนะ 2 คำ ไม่ได้ 3 คำ ไม่มีความสวยเลย นะครับ คือแบบอะไรอะแค่แบบเอาชุดเสื้อกล้ามเก่ามาย้อมสีอะ เหมือนข้างเพื่อยิงนะ ดึง โอเค ล่วงอีกแล้ว เพื่อนมาชุบหน่อย โอ้กว่าเพื่อนจะมาข้ามเวลาไปเยอะเลย โอเค ล่วง ใช้ปืนระยะไกลยิง สมอง โอเค สวย อีกตาหนึ่งเดี๋ยวเราก็ชนะแล้วนะครับผม คือก่อนหน้านี้คือที่ผมตัดภาพไปเนี่ย คือเพื่อนกว่าจะชุบคือนานมากแล้วครับผม ก็เลยแบบกลัวคนดูรอนานเนาะ ก็เลยตัดภาพไป คน ยิงไม่โดนอุ้ย ยิงไม่โดนแล้วจะตายด้วยตอนเนี้ย ลงไปดีกว่า คือตานี้แบบชิลมากนะ ตานี้คือชิลมากเลยผมปล่อยแล้วคือแบบ เพื่อนแบบแบ่งคิวได้เลยอ่ะ ผมไม่เอาแล้วคิว เฮ้ย อ้าวเพื่อนล่วง โอ้ไม่ตายอีกแล้ว เอ้า มันนี่วิ่งหนีไปไหนอีกเนี่ย จูระดับเทพหรือไง เอา ติดอีกแล้วเอ้าหนีอีกแล้ว เฮ้ย หนีไปไหนอ่ะ หนีไปด้านหลังบ้านเขียวเหรอ นั่นไงว่าละ ตัวเพื่อนยิงไป ตอนนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับชุดเรดไรท์ใหม่ เท่ไหมครับผม สำหรับผมผมมองว่าเฉยๆนะ แต่รอบนี้น่าจะเป็นของตัวผู้ชายครับรอบหน้าตัวผู้หญิงมาแน่ๆครับคือชุดเรดไรท์ของตัวผู้หญิงครับก็คือชุดเดียวกันเลยแต่แค่เปลี่ยนเพศเฉยๆคลิปหน้าก็จะมาในวันพุธนะครับผมเต็มตัวรอชมได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Fluke FRL นะครับโอเคครับบ๊ายบายนะครับ